ชาวเน็ตจับตาปอป้อกับนางเอกดังงานนี้ถกกันโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ากำลังประเด็นที่ชาวเน็ตทั้งไทยและต่างประเทศจับตามองกันอยู่ในตอนนี้ หลังปรากฏภาพความสนิทสนมของปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยนักแบดมินตันสาวหล่อทีมชาติไทย และนางเอกสาวดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในยุคนี้อย่างออมกรณ์ภัสจากซีรีส์ sapphic ใจซ่อนรัก หลังทั้งคู่ไปตีแบดด้วยกันรวมทั้งปอป้อยัง มาเม้นใต้โพสต์ของสาวออมอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้คอมเมนต์จากชาวเน็ตถกกันใหญ่ว่าคู่นี้อะไรยังไง มี something กันหรือไม่ โดยมีทั้งฝ่ายที่เชียร์ที่จิ้น และในขณะเดียวกันก็มีฝั่งที่ไม่ค่อยพอใจ เพราะอินจากซีรีส์ใจซ่อนรักจนจิ้นออมและหลิงหลิงคองนอกจอนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถกเถียงกันสนั่นโซเชียลจนมีชาวเน็ตบางส่วนตามไปถล่มคอมเมนต์หยาบคายใส่ปอปอกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที ส่วนความสัมพันธ์ของคู่นี้คืออะไรแค่เพื่อนหรือจะมีลุ้น ก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองอีกครั้งค่ะ